เอาเลย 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 เอา
วันนี้เหยาๆมาสินะทุกคน รอช้าอะไร รีบอัปเดตเลยสิครับ เปิดประตูสู่โลกแห่งนักผจญภัย รับรางวัลประจำวัน รับรางวัลทดสอบ เหยาเหยาเอ๋ย พี่มาหาแล้วอาชวาบชูโอ้โห ขาวจั๊วะโอเค เอาใหม่ เอาใหม่อ่ะเออชึบอือหือโอ้ขาวจั๊วะอีกแล้ว โอเค โอเค เอาใหม่ ม่วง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 ขาวชัดๆ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่อืมไม่ออกไม่ยอมพับม่วงขาวจั๊วะเหมือนเดิมอะไรวะเนี่ยเอาใหม่ เอาใหม่ชึบเพิ่ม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 โอ้โห มีแต่ขาวล้วนๆเลย คืออะไรวะเนี่ย สีม่วง อะไรวะเนี่ย สีม่วง สีม่วงมาเหอะ สีม่วง สีม่วงมาเหอะ สีม่วง โอ้โห ขาวจั๊วะ สีม่วง ต้องมาแล้วแหละ สีม่วง ต้องมาแล้วแหละ สีม่วง โอ้โห อะไรวะเนี่ย สีม่วง ขอเหอะเหอะเออเออมาแล้ว มาแล้ว เออเออนี่แหละ นี่แหละ เออเหยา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 โอ้ อะไรวะ ยูจินเหรอ โอเค โอเค ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ เกลือ เกลือ แล้วก็เกลือ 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 เกลือ เกลือ ทำเคียวประจำวัน เสร็จสมบูรณ์ และก็เสร็จสมบูรณ์อีก แล้วก็เสร็จสมบูรณ์ แล้วก็อันสุดท้าย ไปรับไพโมเจม เออไม่ต้องพูดมาก skip skip เออไพโมเจม โอเค ขอบคุณ อันนี้ก็ไม่มีโลสีลุงเลยเฮ้อเซ็ง เอาไงดีวะ จัดไปเลยครับจัดพรแห่งดวงจันทร์นี่ก่อนเลยอะชวิปสามร้อยเอ้ยแลกแลกแลกเออแลกเออ นั่นแหละ มาแล้ว น้องเหยาๆของพี่ชูบขาวจั๊วเหมือนเดิม โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังมี ยังมีชูบม่วงเว้ยมาแล้ว มาแล้ว ม่วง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 เหยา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 
ここより寂滅の時。
ไหนลองเอาชีชีมาหน่อยดิ อ่าเหยาเหยามาหาชีชีหน่อย เพื่อนมาหาแล้วเหยาเหยาโอเคนะ โอเคนะ ชีชีมารับแล้วเหยาเหยาออกมาเถอะนะครับ จัดไปอย่าให้เสียทุบสิบโลไปเลยครบ มาแล้วสีม่วงเหยาเหยาชีชีมารับแล้วนะเหยาเหยาชีชีมารับแล้วชีชีมารับแล้ว โอเค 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 ตื่นเต้นไงชีชีมารับแล้วเหยาเหยามาเหอะมาเหอะเหยาเหยาทึบอือหือทึบอืมอันนี้แหละอันสุดท้ายยังไม่ใช่ยังไงอันสุดท้ายยังไม่ใช่ อันสุดท้าย เฮ้ย ทำไงดีวะ เหนื่อย เฮ้ย เอาไงดี เฮ้ย เติมอีกไหม จะไปอีกไหม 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 โอเค เลิก ไม่เอาละ พอละ ไม่เอาละ ไม่เล่นแล้วเหยาๆเนี่ย ไม่มาก็ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ ไม่เอาแล้ว ช่างมัน ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ คลิปนี้ก็ขอลากันเท่านี้แหละ เหยาๆไม่ชอบผมเลย ก็ใครที่ดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ